สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็ได้ หลวงพ่อมาลัยมาอีก หนึ่งชุดนะครับ เป็นเหรียญเจริญพรเนื้อเงินกับเนื้อตะกั่วนะครับ นี่ครับ ผลงานวันนี้ ช่วงเย็นครับ นี่เริ่มให้เพื่อนๆชมกัน นี่ครับ เนื้อตะกั่ว อุ้ย นี่นะครับ จมูกโด่งๆ เนื้อเงินครับ อายุเจ็ดสิบสองปีหลวงพ่อมาลัยครับ ตอกสามโค้ดนะครับ เนื้อเงิน นี่ครับ นี่ นี่ครับ เป็นเนื้อเงินนะครับ จำนวนการสร้างสิบสามเหรียญนะครับ ออกปีห้าสิบ เฮ้ย จำนวนการสร้างสิบเก้าเหรียญนะครับ ออกปีห้าห้า แล้วก็นี่เป็นเนื้อตะกั่วนะครับ นี่ครับ สวยๆวิ้งๆนะครับ เนื้อตะกั่ว นี่ครับ ตะกั่วจะตอกสองโค้ดนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ผลงานของวันนี้ เห็นไหมเอ่ย นี่สวยๆ มีแบบนี้ผมรับเช่านะครับ ทักมาได้เลยนะครับ นี่นะครับ รุ่นแรก เนื้อตะกั่ว สองโค้ด ด้านขวามือครับ เห็นไหมครับ อ่า ขวามือครับสองโค้ด แล้วก็เนื้อเงินสิบเก้าเหรียญ ตามโค้ดครับ นี่ครับ ครับ วันนี้ขอบคุณนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ